สวัสดีครับท่านผู้ชม เปิดตาวันนี้ผมจะพามารู้จักกับธุรกิจแชร์ลูกโซ่ หรือธุรกิจขายตรงที่หลายคนรู้จัก บางคนบอกว่าได้เงินจริง บางคนบอกว่าถูกหลอกให้ไปซื้อของ ธุรกิจแชร์ลูกโซ่บางครั้งแอบแฝงมากับธุรกิจขายตรง ซึ่งมิจฉาชีพจะโฆษณาชวนเชื่อ ให้เหยื่อที่ลงทุนทำธุรกิจขายตรงได้ผลตอบแทนสูง โดยไม่ต้องทำอะไรเลย เพียงแค่ชักชวนญาติ เพื่อน พี่น้องมาให้ร่วมทำธุรกิจ โดยเริ่มจากการจ่ายเงินค่าอบรมและค่าสมัคร บางรายก็บังคับให้ซื้อสินค้าด้วย
หางานทำอยู่หรอ
เอาน้องเป็นไงบ้างครับสบายดีหรือเปล่า
อ๋อสบายดีครับ
กำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ผมกำลังจะจบอะครับก็เลยหางานทำอยู่ครับ
อ๋อเออนี่พอดีพี่มีงานมาเสนอรายได้มา2,000เชียวนะ
2,000เลยเหรอครับ
ใช่เนี่ยดูน้องดูสิมีคนมาลงชื่อกับพี่เยอะแยะเลยเห็นไหมแค่ทำงานผ่านอินเทอร์เน็ตส่งเมลวันละ2-3ฉบับทำวันละ3-4 ชั่วโมงก็ได้เงินแล้วน้องสนใจไหมครับ
สนใจครับ
ถ้าสนใจก็ลงชื่อกับพี่ได้เลยนะครับ เซ็นชื่อเลยครับน้อง อ่าขอบคุณมากครับแต่ประกาศคืนพี่ด้วยนะครับโอเคครับ แล้วเพื่อนน้องเขาสนใจไหมอะครับ
ไม่เอาค่ะ เธอคนเดียวก็แล้วกัน
ออกสนใจคนเดียวประมาณนี้หรือเปล่า
ไม่เอาค่ะ
ไม่สนใจ แต่คนที่สนใจโอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
ครับ
ตอนนี้ผมได้อยู่กับประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์ จะมาพูดคุยเกี่ยวกับธุรกิจแชร์ลูกโซ่ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมได้ยินมาว่าธุรกิจแชร์ลูกโซ่กำลังมาแรงมากครับ แม้กระทั่งตัวผมเองก็ได้รับข้อความชักชวนให้ไปทำธุรกิจด้วย ผมสงสัยครับว่าธุรกิจแชร์ลูกโซ่นี้คืออะไรครับ สมมุติว่ามีคนมาชวนผมไปทำธุรกิจจะได้เงินจริงไหมครับ
ความหมายแบบพูดแล้วชาวบ้านฟังเข้าใจง่ายๆเนี่ยแชร์ลูกโซ่เนี่ยก็หมายถึงว่ามันเหมือนงูงูกินหาง นะครับกินหางตัวเองหมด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 ไปนะครับนึกถึงงูนะครับก็หมายความว่า นะคนที่เป็นไอ้นายวงแชร์เนี่ยหรือคนที่ไอ้ตัวการต้มตุ๋นหรือบริษัทต้มตุ๋นเนี่ย ก็จะไปหลอกคนมาให้เอาเงินมาลงทุน นะครับพอมาลงทุนเรียบร้อยแล้วก็วิธีการของเขาเนี่ยที่สังเกตง่ายๆเลยอันดับแรกเนี่ยเขาก็จะ ขายของที่ไม่มีคุณภาพ สังเกตสินค้าที่เขาขายมักจะไม่มีวางอยู่ตามเชลฟ์ นะตามเซเว่นตามห้างเนี่ยไม่ค่อยมีอันนี้ข้อแรกเลยสังเกตง่ายๆ นะครับ แล้วก็อันที่สองเนี่ยเวลาเขามาติดต่อเราเนี่ยเขาจะพูดถึงเรื่องค่าคอมมิชชั่น ขายความรวยว่างั้นเนี่ย นะกลุ่มเป้าหมายคืออะไรครับพวกจบใหม่ กำลังร้อนวิชาสมัครที่ไหนก็เป็นไงไม่มีใครรับ หางานยากก็พวกนี้ก็เป็นไงโอ้โหอยากมีงานทำพวกนี้ก็ลงโฆษณาในหนังสือพิมพ์อินเทอร์เน็ตนะงานดี นะจบใหม่ปริญญารับไปเลยเดือนละแสนโอ้โหฟังแล้วเป็นไง น้ำลายยืดเลย มีข้อแม้ว่าไงต้องเอาเงินมาวาง 50,000 30,000 ลงทุนก่อนนะครับนี่คือวิธีการหน้าใหม่
ผมอยากให้ท่านช่วยฝากเตือนไปยังผู้ชมที่หลงเชื่อ และกำลังตกเป็นเหยื่อของธุรกิจแชร์ลูกโซ่ด้วยครับ
ท่านผู้ชมนะครับพี่น้องประชาชนเนี่ยแชร์ลูกโซ่อย่างที่บอกนะครับก็คือมันจะเน้นเรื่องคอมมิชชั่นไม่เน้นเรื่องสินค้า นะเวลาที่เขาชวนท่านไปลงทุนหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องค่าคอมมิชชั่น ซึ่งแชร์พวกนี้นะครับแชร์ลูกโซ่เนี่ยมันจะเอาเงินของรายใหม่มาจ่ายรายเก่าถ้ามันหารายใหม่ไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้น รายเก่าก็ไม่มีเงินจ่าย นะและผลตอบแทนที่ให้เนี่ยจะสูงกว่าที่ธนาคารให้ดอกเบี้ยกับคนที่เอาเงินมาฝากเพราะฉะนั้นพวกนี้แหละคือแชร์ลูกโซ่หลีกเลี่ยงนะครับไม่มีของฟรีไม่มีในโลก นะครับของฟรีอะไรที่เงินจำนวนมากๆได้มาโดยง่ายไม่มีนะครับก็กราบเรียนแค่นี้ครับ
ผมต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะครับ ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับธุรกิจแชร์ลูกโซ่ ผมหวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับประโยชน์มากเลยนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่มีเรื่องราวเตือนภัยใหม่ๆ หรือคำแนะนำติชม สามารถส่งคำแนะนำของท่านมาได้ที่ SMS หรือทาง Facebook thaideaftv สำหรับวันนี้ผมและทีมงานเปิดตาต้องขอลาไปก่อนครับ